สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมอาร์มชัยวัฒน์นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม วันนี้มีอุปกรณ์ซึ่งเพิ่งสั่งมานะครับ มารีวิว นี่ครับผมชุดอุปกรณ์ไมค์ลอย แล้วก็ไมค์คาดศีรษะแบบพกพานะครับ เป็นไมค์ลอยนะครับ แล้วก็พร้อมไมค์คาดศีรษะนะครับผมหลายๆท่านก็เอาไปใช้ในการ เป็นพิธีกรนะครับ หรือว่าโปรโมทสินค้าขายสินค้านะครับ ก็ส่วนมากก็จะใช้ตัวไมค์คาดศีรษะกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะลองเอาทั้งสองตัวเนี่ยมาร้องเพลงดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมร้องผ่านมิกเซอร์ที่ผม เพิ่งรีวิวไปนะครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นจากร้าน พี เอ Sound Center นะครับ พี เอ Sound นะครับ จากจังหวัดสกลนครนะครับผมร้านอยู่สกลนครนะครับ ภายนอกนะครับผมภายนอกกล่องนะฮะดูใกล้ๆไม่เสียเวลาครับผมไปดูกันดีกว่าว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผม ถือกล้องตัดภาพไปที่ที่กล่องนะครับผม และนี่ครับทุกคนคือ อ่าหน้าตาใกล้ๆนะครับของ อุปกรณ์ชุดไมค์ลอยอ่าพร้อมกับ ไมค์คาดศีรษะนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับเป็นตัว รับรับใช่ไหมเออใช่ครับรับสัญญาณนะเพื่อที่จะเข้ามิกเซอร์ตัวนี้ที่ผมรีวิวไปนะครับผมหลายๆคนก็ได้ดูแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ดูก็ตามย้อนไปดูนะครับ ได้ที่คลิปที่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะด้านในกันเลยนะครับ วันนี้ไม่ได้ตั้งขากล้องไว้นะครับ ต้องแกะเอง ชาดาอันนี้คือด้านในนะครับ นี่ครับเป็นคู่มือนะครับ บอกวิธีเปิดปิดนะครับ สามารถเปลี่ยนสัญญาณช่องได้นะครับ ถ้าวันไหนมีสัญญาณรบกวนนะครับ ก็เปลี่ยน แต่ละช่องได้นะครับ นี่คือ บิลเงินสดจากร้าน พี เอ Shop นะครับ อันนี้ไม่มีไม่มีสปอนเซอร์นะครับ แต่ว่าอยากรีวิวสินค้าราคาถูกทุกคนดูว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีเซ็นให้เรียบร้อย อ๋อ มีพวงกุญแจให้ด้วยนะครับ มาดูข้างในกันเถอะ ชึบ อ่า สิ่งแรกที่จะเห็นเลยนะครับก็คือ ไมค์คาดศีรษะ สองมีฐานครับ ฐานขนาด กี่ เอ เนี่ย สอง เอ นะครับผม ให้มาสี่ก้อนนะครับ อันนี้เป็นสายชาร์จ สายชาร์จตัวรับสัญญาณนะครับ มีสายชาร์จตัวรับสัญญาณ แล้วก็ต้องก็ต้องมีตัว สัญญาณน่าจะถูกต้อง ที่ใช้ในปัจจุบัน เดี๋ยวเราแกะกันเลยดีกว่า ทีละชิ้นนะครับ นี่อันนี้เป็นตัวไมค์ ตัวไมค์นะครับ ต่อไปเป็นตัว ไมค์ลอย ดูกันใกล้ๆเลยนะครับผม เรียวๆไปเลย ตัวไมค์ลอยนะครับ อันนี้เป็น เคาะดูก่อน แต่ฐาน สิบห้า โวลต์ อ๋อมี มีตัวเซตนะครับ แล้วก็เพิ่มลด volume ของไมค์นะครับ นี่ ต่อไป อันนี้เป็นตัวส่งสัญญาณของไมค์คาดศีรษะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเซตแล้วก็ volume เหมือนกัน ด้านบนนะครับ power ปุ่มเปิดปิด โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีต่อกันเลยนะครับ อันดับแรกคือใส่ถ่านนะครับ เอามือเดียวก็ได้วะ ใส่ถ่านนะครับ ใส่ถ่านเข้าไปก่อนเลย เช็คก่อนว่าเปิดติดไหมนะครับ อ่า ติดแล้ว อ๋อ อันนี้มันเป็นกับกล้องนะครับ อันนี้เป็นกับกล้อง ที่จริงมัน มันไม่ มันไม่ได้กระพริบนะ แต่ทำไมกล้องมันกระพริบวะ โอเค เปิดติดแล้ว ต่อไปใส่ถ่านไมค์ตัวนี้ ขอโทษด้วยนะครับ ใช้มือเดียวนะครับ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องตั้งไว้นะครับ สองก่อน เปิดดูก่อนเลย โอเค สัญญาณติดนะครับ เป็นเมกะเฮิรตซ์ ต่อไปมาดูตัวนี้เป็น เป็นตัวรับสัญญาณนะครับ ตัวนี้ต้องชาร์จแบตนะครับ ผมไม่มีข้อมูลชัดเจนว่าแบตใช้ได้นานขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันดูนะครับ อันนี้ผมแอบไปชาร์จมาแล้วนะครับ แอบไปชาร์จไว้แล้วนะครับ เอามาถึงก็ชาร์จไว้เลยนะครับ ให้มันเต็มไว้ แล้วก็เปิดเครื่องกัน อ๋อ นี่ไง power โอเค เปิดแล้ว แล้วก็เสียบเข้าไปในช่องของไมค์ ผมปรับไว้ที่ อันนี้แล้ว แล้ว แล้วแต่ใครจะชอบนะครับ ก็ไปคอยปรับกันเองนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดกล้องไปให้ดูตรงด้านหน้าดีกว่า ครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนลองฟังเสียงที่ต่อผ่านระบบดูนะครับ ว่าเสียงที่ออกมาจะเป็นยังไงนะครับ โดยที่ผมจะฟังผ่านหูฟังมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับ ในหูไม่รู้จะได้ยินยังไง แล้วก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่าครับ
two two หนึ่งสองสามสี่ห้าครับนี่คือเสียงของไมค์ลอยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับทุกอย่างไปที่ศูนย์ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงกลางเสียงแหลมหรือว่าอะไรไปปรับไปที่ศูนย์ไว้ทั้งหมดเลยนะครับ two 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 หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม two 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 อันนี้เพิ่มทุ้มขึ้นนะครับ เพิ่มทุ้มขึ้น เพิ่มแหลม two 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 อันนี้แล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนนะครับ เดี๋ยวลองใส่เอฟเฟกต์นิดนึงนะครับ two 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 หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ ไม่มีสัญญาณแทรกนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ ต่อไปเรามาดูตัวไมค์คาดศีรษะกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับอ๋อปิดก่อน อันดับอันดับแรกเลยนะครับ ก็ให้นำตัว นี้นะครับ เรียกว่าตัวส่งสัญญาณของตัวไมค์คาดศีรษะนะครับ ไม่รู้มันจะโฟกัสไปคงก็ไม่เห็นเด้อ <laughs> กับตัวนี้นะครับผมเอามาต่อกันเลย ทูทู ทูทูอ๋อทางเข้าทางนี้ เสียงไมค์ลอยกับเสียงไมค์ กับเสียงไมค์คาดศีรษะคนละเสียงเลยนะครับ โอ้เสียง <laughs> เสียงเยอะมากเลยอะ กล้องไม่รู้โฟกัสหรือว่าไม่โฟกัสนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับผม ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะครับ อันดับแรกมาดูพร้อมกันก่อนว่าใช้พร้อมกันได้ไหมนะไหมนะครับ two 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 ไมค์ลอย ไมค์ลอย ไมค์คาดศีรษะ ไมค์คาดศีรษะ ไมค์ลอย ไมค์คาดศีรษะเอาโลอันนี้เหมือนแบบทุ้มๆนะครับ อันนี้เหมือนแบบตลาด <laughs> เหมือนพ่อค้าตลาดนั้นยังไงไม่รู้ ใส่เอฟเฟกต์หน่อย two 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 หนึ่งสองสามใส่ทุ้มหน่อยแล้วกัน two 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 โอ้ใส่ทุ้มขึ้นก็รู้สึกดีขึ้นนะครับ two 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 หนึ่งสองสามสี่ ฉันมันคนกำลังจะตายจะขาดอากาศจะหายใจ ไม่มี อีกแล้วกับเธอ ไม่มีเหลือสักอย่าง อยากตาย วันนี้ขออนุญาตสาธิตสาธิตแค่ตัวไมค์คาดศีรษะแล้วกันแล้วกันนะครับ เพราะว่า ตัวที่ผมอยากได้จริงๆเนี่ยคืออยากได้ตัวนี้นะครับ ตัวไมค์คาดศีรษะนะครับ ว่าจะมันจะเอาเอามาร้องเล่นๆได้ไหมยุคโควิดนี้นะครับ หลายๆคนก็อยากมีอุปกรณ์ในการร้องเพลง สู้เด้อไอขอเป็นแรงใจ ให้ ส่งความห่วงใย จากใจคนเคยร่วมหวัง หากเขา เป็นตา อย่าลืมหาทางส่งข่าวแม้เพียงถูกเศษความเหงา อย่าเก็บไว้เด้อคนดี เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะครับ กับการร้องเพลง ไมค์คาดศีรษะจากไมค์คาดศีรษะอันละโอ้ลืมบอกราคาไปเลย ลืมบอกราคาทุกคนนะครับผม เออ นะครับผมได้มาได้มาในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท นี่แหละนะครับ เดี๋ยวผมแปะราคาไว้ให้ดูนะครับว่า รวมส่งรวมอะไรเท่าไหร่นะครับผมนะจากร้าน พี เอ พี เอ หรือ เอ พี วะ เออ นั่นแหละ พี เอ Sound นะครับผม พี เอ Sound นะเอามารีวิวทุกคนดูนะครับผมเผื่อเผื่อให้หลายๆคนได้ตัดสินใจนะครับกับการสั่งซื้อมานะครับ เพราะว่า มันไม่มีราคากลางๆเลยนะครับทุกคน ไม่มีราคากลางๆ มีแค่แบบ พันแล้วก็หมื่นเลยนะครับ ตอนนี้พวก สามสี่พันห้าพันเงี้ยยังไม่เห็นนะครับ ก็เลยมีแค่ ราคานี้กับราคาสูงไปเลยนะครับ พวกชัวร์พวกอะไรนะครับ แต่ว่างบไม่ถึงนะครับ งบไม่ถึงแล้วก็ เรายังไม่ได้ใช้งานเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็เลยเอาลืมปิด ก็เลยอยากลองเอาตัวนี้นะครับมา ทดสอบให้ทุกคน ดูนะครับ เพื่อช่วยเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจด้วยนะครับ แล้วก็ รีวิวให้ตัวผมเองได้เห็นด้วยนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับยังไงก็ผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมวันนี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยหรือว่าใครมีอยากมีอะไรสอบถามนะครับ ก็สามารถถามเข้ามาได้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่ถือว่า เริ่มต้นนะครับ ก็ไม่ได้หวังอะไรเยอะนะครับ ไม่ได้หวังอะไรเยอะนะครับผมผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจนะครับคอมเมนต์ให้กับผมด้วยนะครับ ในการทำคลิปนะครับ ก็พบเจอกัน กับคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นการหาอะไรมารีวิวอีกนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนที่ ชอบเห็นอะไรก็อยากเอามารีวิวนะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้มีงบเยอะนะครับ ไม่ได้มีงบเยอะนะครับ ผมเอามารีวิวกันเพียงเท่านี้ ทูทูโอ้โห อันนี้เสียงไมค์ลอยก็จะ อันนี้ทำไปพร้อมกันเลยนะครับ ก็คือตัวส่งตัวเดียวนะครับ สามารถพูดได้สองคนเลยนะครับ คนหนึ่งสามารถพูดอ่าไมค์ ตัวนี้เป็นไมค์ลอยตัวนี้ได้นะครับ พูดไมค์ตัวอ่าตัวนี้ได้อ่าไมค์คาดศีรษะตัวนี้ได้ด้วยนะครับ ผมในตัวส่งตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ผม อันนี้ก็ไม่ได้ตั้งอะไรเลยนะครับ มาตามโรงงานเลยนะครับ ผมเนี่ยก็ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบเจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ